สวัสดีครับ ทีนี้เรามาตัดรองทรงกันนะครับ รองทรงก็ออกประมาณสูงหน่อยนะครับ เพราะ เส้นผมยักโศกแล้วก็ผมบางมากนะครับ ขึ้นสูงนะครับ ขึ้นทรงไปเลยนะครับ ก็ขึ้นทรงไปเลยนะ ใช้หวีใหญ่นะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับ ตัวกำหนดว่าเอาสั้นเอาบางนะครับ ตัวกำหนดไม่ให้ เข้าไปลึกนะครับ ถ้าให้สั้นเราก็เข้าไปลึกครับ ถ้าให้ ยาวเราก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะผมที่บางมากนะครับ เป็นผมยักโศกนะครับ ยักโศกหน่อยนะครับ ผมจะใช้หวีใหญ่กับรองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ ขึ้นทรงนะครับ
ไอ้อิสรีมันโทรหากูนะกูมีพัสดุ กูให้กูไปเบิ่งติดต่อหยังหกเก้า ที่นี่ไปรษณีย์ไทยมันว่า มันจบอยู่ เอาไปเปิดเลย
ก็เป็นการขึ้นนะครับรองสูงๆนะครับ ใช้หวีใหญ่นะครับเป็นตัวช่วยนะครับ ในการขึ้นทรงนะครับ ผมให้ดูใกล้นะครับดูใกล้ๆไปเลยนะครับ การขึ้นทรงนะครับรองทรงสูงนะครับ สำหรับผมที่บางนะนะครับเราก็ ตัดผมด้านบนออกไปด้วยนะครับโดยการใช้หวีใหญ่กับปัตเตอร์เลียนนะครับ ตัดส่วนที่ยาวไปด้วยนะครับ ไม่ได้รอใช้แต่กรรไกรมือตัดอย่างเดียวนะครับเราใช้ปัตเตอร์เลียนตัดไปด้วยนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูว่าผมจะใช้ การไถแนบนะครับกับหนังกับหนังศีรษะนะครับ ทั้งใช้หวีใหญ่นะครับเป็นตัว ช่วยและ ทั้งใช้การตวัดด้วยนะครับ เราไม่ได้ใช้เฉพาะรอง หวีใหญ่อย่างเดียวนะครับ ผมจะรอง ฟันเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ขาวนะครับ ถ้าอยากขาวแล้ว เรามาถอดฟัน ตวัดขึ้นขาวอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับเราก็ กลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับรอบนี้ ก็วนเวียนนะครับแบบนี้นะครับ ครับเป็นหลุมนะครับเราก็ ใช้มุมใดมุมหนึ่งของปัตเตอร์เลียนนะครับ ตวัดขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้มีจุดดำนะครับในหลุมนะครับ จะได้ความนวลออกมานะครับ ตอนนี้ครับไม่ได้ให้ขาวนะครับผมจะใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ไม่ได้ขาวนะครับ ออกนวลขึ้นไปเลยนะครับ ใช้วีใหญ่เป็นตัวประคองนะครับว่าจะสั้นยาวประมาณไหนนะครับ ไล่เบอร์นะครับโดยใช้วีใหญ่เป็นคนกำหนดกำหนดเบอร์นะครับ นะครับ ให้ดูนะครับ ครับนี่ก็คือการการขึ้นทรงรองทรงสูงครับสำหรับผมที่ บางมากนะครับยักษ์โศนะครับ ครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับในการในการขึ้นทรงนะครับทรงผมนะครับ รองทรงสูงนะครับสำหรับผมที่บางนะครับทีนี้เราก็ถ้าต้องการขาวเราก็ถอดฟันนะครับตวัดขึ้นได้เลยนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับขอขอบคุณครับพี่น้องพี่น้องเพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ